บวบจ้า บวบเพื่อนๆจ้า วันนี้จะมาเก็บบวบไปทำกับข้าวนะคะ นันทาทัพอาสาเองนะคะ บวบสายพันธุ์อะไร เพื่อนๆอาจจะสงสัยอาจจะงงนะคะ บางคน มีเพื่อนท่านหนึ่งทักเข้ามาถามว่า คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าบวบสายพันธุ์อะไรเห็นมันสวย อยากได้สายพันธุ์ไปปลูก ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นบวบในท้องตลาดทั่วไปนี่แหละ แต่ลูกยาวมากนะคะเพื่อนๆ ยาวกว่าศอกเลยอะ่ะ มันอยู่ที่ว่าการที่เราดูแลรักษามากกว่าเนาะว่าทำไมลูกตรงสวยแบบนี้ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลย แม่นันเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูไป รู้สึกว่าจะหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแล้วนี่แหละนะคะเพื่อนๆ ก็คือเอาน้ำเปล่าใส่ขวด ขวดก็ขวดน้ำที่เราไม่กินแล้วนะคะ เราไม่ใช้แล้วเนาะมันกินหมดแล้วเราก็ทิ้งเนาะ แล้วเราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จะเป็นขวดน้ำอะไรก็แล้วแต่ขวดเล็กขวดใหญ่ประมาณไหนก็ได้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะใส่น้ำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ เราก็ต้องดูด้วยว่าบวบของเราที่เราจะยืดน่ะ ลูกเล็กใหญ่ไซส์ไหนเนาะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้บวบของเราขาด อย่างเช่นลูกนี้มันไม่ตรงนะคะเพื่อนๆเราก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้เราก็เพิ่งจะมาดัดนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเขาอยู่บนร้านเนาะใบเขาเยอะเรามองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆคอยดูว่าเขาจะตรงไหม ลูกมันโตแล้วก็อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าว่าลูกเล็กๆน่ะ ตรงยังไงก็ตรงแน่นอนจ้ะ แม่นั้นก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆปลูกไว้ประมาณ10หลุมเนาะ เรากินไม่ทันเราก็แบ่งเพื่อนบ้านไปกินบ้าง คนไหนที่ดีมีน้ำใจกับเราเนาะ เหลือเราก็แบ่งขายบ้าง10 บาท20 บาทก็เป็นเงิน เราอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆสวยไหม แม่นันจะทำ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าลูกไหนที่เล็กเกินไปเราก็อย่าเพิ่งมัดนะคะเพื่อนๆ อย่างเช่นลูกนี้เนาะลูกนี้ก็ ยังเล็กเกินไปเราก็จะยังไม่มัดนะคะเพื่อนๆเราก็จะมัดใส่ท้ายตรงนี้เลย เห็นมองเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆเราจะมัดใส่ท้ายตัวนี้เลย อย่าให้แน่นเกิน ถ้าแน่นเกินมันก็จะทำให้ขาดได้ ทำให้มันพอดีนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่นั้นก็ ไปเห็นเทคนิคของ เพื่อนบ้านในหมู่บ้านนี่แหละแบบว่าเขาทำเป็นกลุ่มเนาะในหมู่บ้านหลายๆคนหลายๆท่านเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันออกหัวคิดเนาะ แล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยแล้วก็ทำแบบนี้เห็นตัวอย่างที่ดีเราก็เอา นำมาใช้นำมาปฏิบัติก็ผลปรากฏว่ามันได้ผลนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแม่นันดีมีประโยชน์เพื่อนๆก็ลองไปทำตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยอย่างเช่นลูกนี้น่าจะไม่รอดนะคะ ทุกคนเนี่ย ถ้าออกเหลืองๆมันก็จะเน่าเสียแล้วก็เด็ดทิ้งไป ให้ลูกอื่นขึ้นมาแทนที่เนาะ อย่างเช่นสองลูกนั้นเราก็ยังไม่มัดนะคะเพื่อนๆเราจะยังไม่ผูกติดนะคะเพื่อนๆเล็กเกินเนาะ รอพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนก็ได้ เราค่อยมาผูกติดนะคะเพื่อนๆจ้า สำหรับวันนี้แม่นันก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า